นาของพระอาจารย์
สวัสดีค่ะท่านผู้ช
ดอกเตอร yasothara นะคะ
ม เอ้ยมาได้มาเกี่ยวข่าวได้ โอ้ยนี่ไงโอ้ยอันนี้มันยังไม่ได้เกี่ยวเลย
โอ้ไอไอตรงนี้เขายังไม่เกี่ยวนะตรงนี้เป็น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 ข้าวล้มอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เกี่ยวข้าวค่ะ รถสองคันนะคะวันนี้ใช้รถสองคันมามาดูรถสองคันกัน นี่ สวัสดีค่ะเห็นไหม เห็นรถเกี่ยวข้าวไหมคะ เดี๋ยวเราไป ไปตามรถนะ มาเจ๊มา เนี่ยเดินมาตรงนี้เลย สวัสดีค่ะโอ้โหอันนี้เป็น อันนี้มันเป็นฟางได้เลยนะนี่เนาะ <coughs> เอาไปทำไอ้นี้ได้เลยเนี่ย <coughs>
บรรยากาศ ไม่ได้เอาแว่นกันแดดมานะคะ เพราะว่า หาที่จะแว่นสายตา
มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เกี่ยวข้าววันนี้ จะได้เท่าไหร่เอ่ยกะจะให้เสร็จประมาณตอนเที่ยงนะคะเลยให้รถมาลงสองคันเลย ว้าว Happy best Happy best เจ๊มา